รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีสหายนักโขกทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel ขาว เอ ไอ แดงผู้เล่น PlayOK และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูแต้มบุกสุดคมในกระดานนี้เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาหมากรุกไทยพร้อมกันครับ ตาเดินแรกครับ เอ ไอ เปิดขึ้นมาด้วยหมาก ดูว่าจะใช้รูปทรงไหนมาสู้กันคู่นี้ ช็อตนี้ เอ ไอ เปิดเป็นเบี้ยคู่ขวา หมากแดงก็เบี้ยคู่ขวา เอาละ ช็อตนี้เลือกเล่นเบี้ยก้ามปู โอ้โห เอ ไอ ผู้เล่น PlayOK เดินม้ามาผูกเป็นม้าโยงขวา ขึ้นม้าไหม เอ ไอ ช็อตนี้ เอ ไอ ไม่ขึ้นมาครับผม เลือกเดินเบี้ย โอ้โห อย่างนี้ ถ้าเราเป็นหมากสีแดงจะทำยังไงดี ดูว่า จะเห็นโอกาสหรือเปล่าสำหรับผู้เล่น PlayOK อ่า จังหวะนี้ครับ ฉกฉวยโอกาสครับผม ทิ่มสูงเอาเปรียบหน้าเบี้ย เดี๋ยวมาดูสูตรการแก้เบี้ยสูงสไตล์ เอ ไอ ครับ กินเลยครับ เอ ไอ บอกมีอีกไหมเบี้ยสูง กิน อื้อหือ ไม่ห่วงเม็ดเลย กินเข้าไป เรียบร้อย โรงเรียนจีน ดูครับ อ่า พุก จะเอา เอ ไอ อยู่ไหม เอ ไอ เดินเบี้ยสกัด โอ้โห เบี้ยตัวนี้เรียกว่าเล่นเชิงซะละ เอ ไอ ไม่เอาครับผม งัดขึ้นมา เอ ไอ ครับ ถามต่อไป ไม่สนครับนิ่ง กินเลย <laughs> เอาละ ดูครับ center ใครจะได้เปรียบ เดินม้ามา จับกิน ไม่ยอมครับ ใช้ม้าผูก โอ้โห ทุกคนคิดว่าจะอยู่ไหมม้าตัวนี้ อื้อหือ อยู่ยากครับ <laughs> เดินเรือไร่ อันนี้ครับ ดูครับเนี่ย center ก็เลยกลายเป็นของหมากขาวเลย ดูว่าโคนจะต้านทานเบี้ยไหวไหม โคนสู้เบี้ยเลยเซนเตอร์ จังหวะนี้เดินเรือมา กดต่อขุน ไม่กลัวครับ กินตัดเข้าไป เปิดหน้าขุน ดูครับทุกคน ทางโคน โอ้โห ได้ทางโคนด้วย ได้ทางเรือด้วย หลากหลายจริงๆ นี่ถ้าฟาดลุก โอ้โห เรามาเกาะโคน อย่างนี้ ดูจังหวะเข้าทำเกมครับของ เอ ไอ แต่ตอนนี้ดูผู้เล่น POK บุกก่อนครับ เอาละโดนบุกอย่างนี้ เอ ไอ กลัวไม่กลัว โอ้โห สบายมากครับ ฟาดไปทีหนึ่ง หลบครับยังเหนียวอยู่ครับผม จังหวะนี้ถ้าเราเป็น เอ ไอ ทำยังไงดี ดูครับเนี่ยแม่สวยจริงๆครับ การวางตำแหน่งเรือ ลุกไปทีหนึ่ง อยู่ไหมขุนแดง อ่ะยังอยู่ครับผม จังหวะนี้ถ้าเราเป็น เอ ไอ ทำยังไงดีครับทุกท่าน เชื่อว่าผู้เล่นที่มีความชำนาญก็คงจะเห็นแต้มบุกของ เอ ไอ ครับ เอ ไอ นี่เวลาเข้าทำนี่เรียกว่าตีถึงตายเลยครับผม กินมาอ่าใช่ไหมกินโคนขัดเข้าไป ขุนกินครับผม มีอะไรแต้มนี้ โอ้ย แม่ร้ายจริงๆครับ คิดมาจบจริงๆ เอ ไอ ดูครับ จังหวะนี้ก็กินครับ กินตัดเรือเข้าไป กินมาแล้วก็กินไปดิ เอ ไอ กลัวทำไมครับ ช็อตนี้ เอ ไอ จับเรือ หวดไปอีกทีหนึ่ง อื้อหือ หลังแทบหัก จังหวะนี้ครับ อ่า จูบเรือซะเลย ดัดหลังไว้ก่อน ไม่ไหวละ ต้องรีบทำอะไรบางอย่างครับ ผู้เล่น POK ไม่งั้นอาจจะโดนโคนได้ ช็อตนี้ครับ อื้อหือ เตือนยังไม่ถึงขาดคำเลยครับผม เอ ไอ จับโคนครับผม เสียบไปทีหนึ่ง อื้อหือ ยังเหนียวอยู่ เอ ไอ โอ้โห เสียบไม่เข้าละ เอา เอาไปอีกตัวหนึ่ง โอ้โห แล้วเรือตำแหน่งนี้สวยจริงๆ จะต้านทานไหวเลยเนี่ย ผู้เล่น POK กินตัดเบี้ยครับ เบี้ยขาด อือหือ ดูครับ ก็คงต้องมอบตัวครับสำหรับผู้เล่น POK โดนลุกจนเลย ด้วยโคน โอ้โห หลากหลายมากสำหรับลูกลุกจนของ เอ ไอ แล้วก็เทคนิคในการเข้าทำนี่น่าศึกษามากเลยครับ เอ ไอ นี่รวดเร็วปานฟ้าผ่าเลยครับผม มาไวไปไวจริงๆสำหรับเกมบุกของ เอ ไอ ครับ ก็แล้วจะเป็นแนวทางกัน ต้องขอขอบคุณผู้เล่น POK ทุกท่าน และขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ นะครับ ชื่นชอบกดไลค์ ถูกใจกดแชร์ เป็นแฟนพันธุ์แท้หมากรุกไทย ฝากกดติดตาม เจอกันใน อี พี หน้าครับ สหายนักโคกทุกท่าน